สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้เรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะเราได้ทำการตั้งค่าอะไรต่างๆของตัวโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะเริ่มทำงานกันเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมขอขอบคุณนะครับโกดังบ้าน 95 นั่นเองนะครับ ผมจะใช้ตัวแปลนบ้าน2ชั้นตัวนี้นะครับ ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ โดยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับ ตัวแปลนบ้านตัวนี้นะครับ ไว้ให้นักเรียนทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นำเข้าตัวโปรแกรมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เรามาที่ไฟล์แล้วก็ Import เข้ามา ซึ่งตัว Import เข้ามานะครับ เราก็เลือกรูปภาพที่เราจะนำเข้ามา ตัวนี้เป็น2ชั้นนะครับ ผมก็จะเอาชั้นที่1เข้ามาก่อน ประมาณนี้ละกันนะครับ เอาวางไปเลย ยืดวางไปเลยนะครับผม โอเค ทีนี้ผมก็จะนำเขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง โดยการคลิกที่รูปภาพชั้น2 แล้วก็ Import ผมวางไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็มันจะมีจุด snap อยู่ เราก็ snap เขาเข้าไปเรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะคลิกตัว M นะครับ ตัวนี้ move เขาขึ้นไป ดึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตัว space bar นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวเมาส์นะครับ ผมก็ทำการคลิกตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ยังไม่มีแท็กนะครับ เราก็จะมาทำการสร้างเขานะครับ สร้างเขาขึ้นมา โดยการคลิกที่ตรงนี้แล้วก็บวกตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็จะพิมพ์เขาเข้าไปเลยนะครับ ว่าแปลนนะครับ แปลนพื้นชั้นที่1ประมาณนี้แล้วตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่มีตัวนี้นะครับ เหมือนหัวข้อแรกนะครับ ที่เราได้ทำการติ๊กไปแล้วนะครับ ตัวของตัวแท็กนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ไหนก็หน้าต่างของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ย้ายเขาเข้าไปเป็นพื้นชั้นที่1นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ที่เป็นชั้นที่2นะครับ ผมก็จะพิมพ์ตั้งชื่อให้เขาเป็นพื้น ชั้น ที่ 2 แล้วก็ย้ายเขาไปแปลนพื้นชั้นที่ 2 ประมาณนี้ละกันนะครับโอเคครับเมื่อเราย้ายแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการ ย้ายเขาขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ดาบเขาลงไปในตัวเส้น ตรงนี้นะครับ เราจะคลิกที่ตรงนี้หรือว่าคำสั่งลัด ลายนั่นเองครับ เราจะ พิมพ์จากตัว center เสาตรงนี้นะครับไปยังอีก center เสาตรงนี้ นั่นเอง คลิกลงไปหนึ่งทีจากนั้นกด ESC ออกนะครับผมเราจะได้เส้นตัว เส้นนี้มาจากนั้นให้เรานะครับทำการ กด ตัวตลับเมตรตัวนี้นะครับวัดเข้าไปเลย ปุ๊บกดคลิกลงหนึ่งทีแล้วพิมพ์ตัวเลขเลยครับ350เขาจะถามว่า ให้เราปรับไซส์เส้นตัวนี้ให้เป็น3.50 เมตรหรือไม่นะครับแล้วก็พิมพ์กดเข้าไป ทีนี้นะครับเขาจะปรับให้เราอัตโนมัติโดยที่ตัวนี้ก็ปรับด้วยตัวนี้ก็ปรับด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคเส้นตรงนี้เราก็ลบทิ้งไปนะครับไม่ได้ต้องการแล้วนะครับ เมื่อเสร็จงานนะครับเราก็ปิดสันทองออกไปประมาณนี้ละกันนะครับผมเราก็คลิกที่ตัวตลับเมตรเหมือนเดิมนะครับแล้วผมจะเอามาเริ่มที่ตัว เส้นสีเขียวตรงนี้แกนสีเขียวตรงนี้ผมก็ดึงเขาเข้ามาก่อนสักตรงกลางประมาณนี้โอเค แล้วก็ทำการดึงจากเส้นนี้มาแล้วพิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยครับ350อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยของแต่ละคนด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าหรือว่าใครอยากปรับให้เป็นหน่วย เซนติเมตรหรือเมตรก็สามารถปรับได้นะครับโดยที่เรามาที่ Windows นะครับแล้วก็มาที่ตัว Model Info ตัวนี้ จะเห็น Unit หรือหัวข้อตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเซนติเมตร ใครถนัดตัวไหนก็สามารถปรับได้ตัวนี้จะเป็นตัวทศนิยมนะครับที่ให้เขาแสดงตรงเล้งตรงนี้นะครับซึ่งผมให้เขาแสดงแค่ ทศนิยมเดียวก็เพียงพอนะครับ ประมาณนี้ เรามาเริ่มงานกันต่อโอเคทีนี้นะครับผมก็จะตี guideline ตามตัวแปลนเลยนะครับ150 230นะครับ 4 เมตรนะครับก็เป็น400 ประมาณนี้นะครับ ไกด์ในส่วนของ แนวฝั่งนี้นะครับโอเคทีนี้เรานะครับจะไปตีไกด์ของฝั่งนี้แทน นะครับผมก็จะเอาเขาเข้ามา เริ่มต้นที่จากตรงนี้แล้วกันนะครับผม เราก็มาเราก็หมุนนะครับใน ตัวโปรแกรมของเรานะครับแล้วก็ปรับไปเลย400นะครับเราก็จะได้ตัวนี้มา250 200 100ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราก็จะได้ตัว ไกด์งานของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคทีนี้ผมก็จะทำการ รวบเขาแล้วก็รวบเขา ในการกดรวบ2ครั้งทำอย่างไรนะครับก็ รวบไปทีแรกก่อนปุ๊บรวบจากฝั่งขวานะครับถ้าเราเลือกฝั่งซ้ายเขาจะไม่เอาให้เรารวบจากฝั่งขวาไปซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วทำการกดชิปครับแล้ว ตัวเมาส์ของเราจะขึ้นเครื่องหมายบวกแล้วก็รวบอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะทำการคลิกขวา นะครับแล้วก็ make group เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไงเมื่อเรางานเสร็จเราก็จะลบทิ้งอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำการลบครั้งเดียว เขาก็จะหายไปเลย แบบนี้นะครับเราจะไม่ต้องมา ลบทีละอันนะครับ easy โอเคทีนี้นะครับเราจะทำการ เมื่อเราตีกิจไกด์ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการ สร้างตัว เสาคอนกรีตของเราขึ้นมานะครับโดยการกดที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมตัวนี้หรือว่าคีย์ลัดตัว R นั่นเองนะครับผมคลิกที่ตรงจุดตัดตรงนี้นะครับผมคลิกตัดตรงนี้แล้วก็ คลิกที่โทนหนึ่งที จะเป็นการเริ่มจากตัวกลางจากนั้นให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย20อันนี้ผมเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับแล้วก็ ตัว question mark แล้วก็เว้นวรรค20ประมาณนี้นะครับ เราจะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาจากนั้นผมจะสร้างเสาเขานะครับขึ้นไปที่3เมตร เรียบร้อยเราจะได้เสาคอนกรีตตัวนี้มาจากนั้นดับเบิลคลิก เร็วๆนะครับ3ครั้งแบบนี้ ก็เขาจะคลุมตัวโมเดลของเราทั้งหมดเลย หรือ ใคร อยากคุมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องคุมมาจากฝั่งซ้าย ถ้าเราคุมขวาปุ๊บ เขาจะเลือกทั้งหมดเลย ให้เราคุมมาจากฝั่งนี้ แล้วก็ make group คลิกขวา make group นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้เราจะทำการคัดลอกนะครับ ไปอย่างตำแหน่งอื่นๆ ตาม แปลนที่เรามีนั่นเอง ผมจะทำการ กด ตัวเสาก่อนนะครับ แล้วก็ M คลิกตรงไหนก็ได้ครับ คลิกตรงเส้นก็ได้แบบนี้ แล้วกด Ctrl หนึ่งที เขาจะเป็นการ Copy ออกมา วางเข้าไป ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอาจจะ รวบแล้วก็ make group เขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้ามาทำงานที่ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเค ในส่วนนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตเร่งเวลานะครับ โอเคสักประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ในส่วนของ เสาตัวบ้านนะครับผม โอเค ก็ เป็นอันจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหัวข้อนี้ เดี๋ยวหัวข้อหน้านะครับ หรือหัวข้อถัดๆไปนะครับ เราจะมาลงลึกนะครับในส่วน การสร้างผนังนะครับ เจาะผนังอะไรต่างๆ นานารวมถึงตัวคานต่างๆด้วยนะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ